สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้ร้อนมากมายเลยค่ะ วันนี้แม่กิ่งก็เลยให้พ่อเอาอะไรนี่เรียกว่าอะไรก็ไม่สแลมสแลมคึง
สแลมสแลม สแลม มาขึง
มาคึงปิด
ขึง
กั้นมาขึงปิดกั้นแสงแสงแดด
มาขึง
ให้เด็กๆค่ะ ทีนี้ก็ร่มรื่นขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อ๋อมันร้อนจะแย่
เพิ่งจะทำเสร็จค่ะ เราเย็นแล้วนะลูกนะ
อ่า
สบายแล้วลูก ดีขึ้นหน่อยค่ะ ไม่ร้อนจ้าเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
เด็กๆมาอยู่กันหมดเลยตะมูตะมี่น้อย อย่าแกล้งน้องลูก
เอา
อย่าแกล้งน้อง
เอา น้องสิตัวกัดอ่ะนะ
แม่แม่ถูพื้นให้น้องแล้วค่ะ ตอนนี้เริ่มเย็นละ ลมก็มีมีมาบ้างละ
อืม ดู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 
ขอบคุณพ่อนะที่ขึง
ดูทอง ไอ้ไอ้นี่นอนอะไรทองมีอะ
ขึงแสลมให้เด็กๆเด็กๆจะได้ไม่ร้อนมาก
ทองแท่งทองแท่ง แท่งเอ้ย อืม
เนี่ยเด็กๆจะมุตะมิมานอนใต้ต้นไม้ค่ะ
ทองแท่งกับทอง
มันจะเย็นสบาย
ทองแท่ทองมีอะทองมีอะ ทองมี
พื้นเราก็เย็นละ เพราะแม่ถูให้แล้ว ส่วนพี่ๆยังอยู่ข้างในอยู่ค่ะ เพราะข้างในแม่ก็เปิดพัดลมทุกตัวในบ้านหมดเลย เพราะว่าวันนี้แม่กิ่งรู้สึกว่าอากาศร้อนมากค่ะ ร้อนมากมายเลย ไม่ใช่ว่าน้องกลัวพี่นะคะ พี่จะกลัวน้องค่ะตอนนี้ สามกุมารน้อยของเราเก่งมากๆทองก้อนหลับเหรอลูก
ดูนอนดิสบายใจเลย สบายใจเลยพอเย็นแล้ว
อืม
อ่ะ
ทองก้อนหลับเหรอลูก หืม ผมไม่หลับครับแม่ ผมฟังฟังแม่อยู่ครับ ผมรอพ่อทำให้เสร็จก่อนแล้วผมจะออกเล่นครับ ทำไมลูก ฮะ เออรอให้พ่อทำเสร็จก่อนแล้วจะออกวิ่งเล่นใช่ไหม นี่ค่ะ ส่วนถุงทองกับทองหยิบ ตอนนี้ถุงทองกลายเป็นมาเล่นกับน้องๆค่ะ เป็นเพื่อนเล่นกับน้องๆ เพราะว่ากับรุ่นพี่เขาจะเล่นไม่ได้แล้ว เพราะโดน โดนรังแก ค่อยดีขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ ตอนนี้แม่กิ่งเองก็คงต้องอาศัย ล้าง ล้างราดน้ำให้มันเย็น หรือไม่ก็ถูบ่อยๆค่ะ ให้เด็กๆอยู่กัน ดูจิ๊กโก๋น้อยของเรา ส่วนพี่ทิว อู้ คนนี้อยู่ในบ้านเอาพัดลมเหรอลูก มานอนตากพัดลมอยู่ตรงนี้เอง หืม กับพี่ทิวอ่ะ มานอนเป็นเพื่อนพี่ทิวเหรอลูก เออ มาเป็นเพื่อนพี่ทิวนอนตากพัดลม ทองหยอดของแม่อ่ะ อืม อืม ข้างในแม่ก็ถูหมดเลยค่ะ เด็กๆจะได้นอนพื้นเย็นๆ นะลูกนะ นอนตากพัดลมเลย ส่วนอีกกลุ่มก็อยู่ตรงสวนหย่อม แม่ก็คิดว่ามันน่าจะเย็นขึ้นค่ะ พอเอาอันนี้ขึง
พลาดอะไปไหน
เอาอันนี้ขึงเสร็จแล้วมันก็น่าจะเย็นขึ้นค่ะ แม่กิ่งเองก็ต้องขอบคุณคุณเอกสิทธิ์นะคะ ที่ซื้อสแลมมาให้แม่กิ่ง ซื้อมาให้แม่กิ่งได้ขึงกั้นแดด ช่วยในการแดดร้อน ต้องขอบคุณคุณเอกสิทธิ์มากนะคะ ยังไม่เลิกปั้มน้องอีกลูก ฮะ ส่วนคนนี้ จะให้แม่ใส่กล่องไปไหนอะลูก หืม เล่นในกล่องเลย เดี๋ยวเอาไว้ถ้าแม่กิ่งมีเงินแม่กิ่งก็จะซื้อพัดลมมาติดตรงนี้ให้เด็กๆอีกสักตัวหนึ่งค่ะ จะได้เย็นกว่านี้ งั้นแม่อัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ